เราจะ repair ส่วนไหน สมมติว่า scan eye มีอย่างเงี้ยสมมตินะสแกนตาหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะนะ
ค่ะ
เป้าหมายของเราคือว่ามันหายไปแล้ว ไอ้การที่มันหายไปแล้วเนี่ยมันไปอยู่ที่อนาคตแล้ว
ค่ะ
นะแต่การกระทำของเราเนี่ยมันอยู่ปัจจุบัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันหายเนี่ยมันเป็นอยู่อดีตแล้วมันหายไปแล้ว นะทุกคนต้องคิดอย่างนี้ว่าที่จริงแล้วความหายเจ็บป่วยคลานไข้ต่างๆทั้งหมด มันไปอยู่ที่อดีตแล้ว มันดีขึ้นแล้วมันหายไปแล้ว
อืม
เพราะว่าเราโปรแกรมอ่ะมันโปรแกรมอยู่อนาคตทั้งนั้นแหละคนส่วนใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอเราทำปัจจุบันให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่มันเป็นอนาคตเนี่ย มันเป็นอดีตไปแล้ว
ค่ะ
อาการต่างๆเนี่ยมันหายไปแล้ว
ค่ะ
อันอันนี้ที่จริงมันเป็นหลักของพุทธศาสนาเลยนะ มันเป็นหลักที่ว่าเพราะว่าทุกอย่างที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ความคิดของเราเนี่ยมันคิดเรื่องที่เป็นอดีตทั้งนั้นเลยนะ มันไม่มีคิดมันไม่มีคิดเรื่อง
ค่ะ
มันปรุงแต่งมาจากเรื่องอดีตทั้งนั้น
ค่ะ
มันไม่มีความคิดที่ คิดมาจากสิ่งที่ สมมติเสียงเนี่ยเสียงมาสเตอร์พูดเนี่ยทุกคำพูดเนี่ย เสียงมาสเตอร์เนี่ยดับไปแล้วทั้งนั้นแหละ กว่าทุกคนจะได้ยินนะ
ค่ะ
นะฝ่าที่ ไอ้ ไอ้โสตวิญญาณจะรับมาปุ๊บเนี่ยนะ พอหูได้ยินเสียงไอ้กระดูกทั่งสองอันเนี่ยกระดูกทั่งโกลนเนี่ยนะมันมีน้ำใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็น้ำในหูที่มันสั่นปรื๊ดกระดูกมันสั่นใช่ไหมก็ ไอ้การสั่นนี่ก็เป็น อ่า data เป็นข้อมูล
ค่ะ
ปรื๊ดขึ้นไปที่สมอง พอปรื๊ดขึ้นไปเนี่ยกว่าจะระบบประสาททำงานเนี่ยนะ แล้วมันจะไปถึงวิญญาณธาตุเนี่ยมันจะจับความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยไอ้เสียงนั้นมันดับไปตั้งนานแล้วเสียงอายตนะภายนอกเนี่ยมันดับไปนานแล้ว แต่อายตนะภายในมันจะสั่นจะอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นกระบวนการของมันอีก แล้วกว่าจะเราจะได้ยินใช่ไหม แล้วกว่าที่เราจะไอ เอาไปในสัญญาเอามาปรุงแต่งอะไรต่างๆนะ เสียงมันดับไปตั้งนานแล้วแต่เรามาปรุงแต่งอยู่ต่อ ดังนั้นไอ้การเนี่ยตรงเนี้ย การปรุงแต่งอยู่ต่อเนี่ย สังเกตไหมว่าณปัจจุบันจริงๆของเราเนี่ยมันไม่ใช่ปัจจุบันแล้ว มันดับไปหมดแล้ว
ค่ะ
เนี่ย ฉะนั้นมันเป็นอดีตไปหมดแล้ว
ดวง ดวง
อย่างเนี้ยมันเป็นอดีตหมดแล้วแต่ว่าเราพอพอเรามาสังขารปรุงแต่งอะไรก็แล้วแต่มันก็เป็นอนาคตไปอีกอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
นะดังนั้นเวลาปรุงแต่งสังขารนะอนาคต มันก็คือ ถ้าเราเป็นเป้าหมายในอนาคตมันก็คือ ความสำเร็จอะมันจบไปอยู่ที่อดีตแล้ว
ค่ะ
ตรงตรงตรงเนี้ย
ดวง
ต้องเข้าใจตรงนี้นะมันมันจะเข้าใจง่ายเลยนะ
ดวงตาสดใสไปแล้วนะเจ้าค่ะ
แต่ในระบบ MSR ก็หลายคนมาสเตอร์ก็ได้ บอกสอนไปเยอะ
ค่ะดวงตาสดใสไปแล้วเนาะ
อ่า
เรารู้สึกไปแล้วเป็นอดีตไปแล้วนะเจ้าค่ะ
มันสดใสไปแล้ว
อ่า
ทุกคนสังเกตไหมว่า สังเกตไหมว่าหลายคนมากและเกือบทุกคนเลยนะ พอมาสเตอร์พูดให้ MSR รหัสตัวเลขอะไรแล้วแต่บางคนเนี่ยพอได้ยินเสียงมาสเตอร์พูดอ้าวหายไปแล้ว มันหายไปตอนมันเป็นอดีตไปแล้วไง ไอ้สิ่งที่เป็นน่ะมันเป็นอดีตแล้วคุณจะจำเข้าใจใช่ไหม
อืม เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หลายๆคน
เออ สังเกตไหมทุกคนน่ะเป็นอดีตอดีตแล้วทั้งนั้นแหละเออแล้วก็หายมันไปอยู่ในอดีตหมดอะ
ใช่เพราะว่าบางคน MSR Body Slim Slender เขาผอมกันแล้วแต่มาสเตอร์ เขาหุ่นดีกันแล้วเจ้าค่ะ
ก็ใช่ไงก็มันเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้เป็นอดีตไปแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ
สายตาดีแล้วหุ่นดีแล้วผิวสวยแล้วแข็งแรงแล้ว
อันนะเนี่ยคือ คือมาสเตอร์เนี่ยพยายามที่จะประยุกต์นะประยุกต์ apply ต่างๆว่า
ค่ะ
เราจะใช้ ไอ้ รูปนามนี้นะ
ค่ะ
การที่เราเรียนขันธ์ห้ามาเนี่ยมันก็อยู่กับการปรุงแต่งทั้งนั้นนะ
ค่ะ
ถ้าเราจะสวนหรือเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรใช้หนามยอกหนามบ่งอ่ะ กับปรุงแต่งในสิ่งที่มันเป็นลบๆทั้งนั้นเลยอ่ะทำไมเราไม่เอาสิ่งที่มันลบหรือปรุงแต่งกลับมาสวนกันไปใช่ไหม
ค่ะ ใช่
มันปรุงแต่งมันยึดบ้านถือบ้านไปสร้างภพสร้างชาติได้ไปขึ้นสวรรค์ก็ได้ไปลงนรกก็ได้ ไอ้ไอ้ตัว
ใช่ค่ะ
ไอ้ปรุงแต่งสังสังขารตรงนี้นะมา
ค่ะ
ทำไมเราปรุงให้มันหายไม่ได้ใช่ไหมปรุงให้มันเกิด ไอ้ไอ้รูปนามให้ให้เกิดสสารพลังงานสสารตรงเนี้ย จากพลังงานน่ะ นะ ปรุงกลับไปเนี่ยให้มันเกิดสร้างรูปสร้างนามใหม่ให้มันเป็นคนดีๆหายหายไปเลยอย่างเงี้ย ให้คนที่ตาดีให้คนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปรุงใหม่
ค่ะ ค่ะ
มันก็สร้างรูปสร้างภพสร้างนามใหม่อ่า
ค่ะ
ก็แค่นั้นเอง
อือฮึ
ตามหลักนะมันตรงนี้นะเรื่องของการปรุงนะ
ค่ะ
แต่ในเรื่องของพลังงานตรงนี้เราที่เราเอาเข้ามาเนี่ยมัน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 ก็สำคัญเพราะถ้ามันไม่มีตัวที่จะมาเป็น อ่า พลังงานที่จะขับเคลื่อนตรงนี้มันมันก็จะช้า นะบางคนเนี่ยแค่ปรุงแต่งอย่างเดียวเนี่ยบางคนก็บางทีนะก็หายได้ MSR อย่างเดียวนี่ก็หายได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไอ้ตัวพลังตรงนี้มันเป็นพลังงานที่ มันมาเชื่อมโยง เชื่อมโยงในทุกๆอนุภาคอ่ะ มันเป็น มันเป็นตัวพลังงานที่ที่มา เป็นตัว เชื่อมต่อประสานสิ่งที่บิดเบี้ยวก็ทำให้มันให้มันได้รูปร่างขึ้นมาสิ่งที่เสียหายก็ทำให้มันฟื้นคืนขึ้นมา ไอ้สิ่งที่มันไม่ balance อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความสมดุลขึ้นมาได้ นั่นแหละอันนี้คือพลังงานแต่พลังงานตัวนี้จะทำงานได้มันก็ต้องมีตัวปรุงแต่งสังขาร มีความคิดเนี่ยเข้าไปก่อนเป็นตัวได อ่าเป็นก้อนพลังของความคิดเนี่ย ได้มันเข้าไปแล้วก็ส่งเข้าไปในรูปนามอ่าส่งเข้าไปใน พลังชีวิตเพราะพลังชีวิตเนี่ยมันอยู่ตรงกลางระหว่างรูปกับนามใช่ไหม มันสื่อสารระหว่างความคิด กับกายเราเนี่ย ไอ้ตรงกลางเนี่ยคือเป็นมันเป็นกายละเอียดพูดง่าย มันเป็นรูปละเอียดอะ คล้ายๆหทัยรูปอย่างนั้นอะ ในเรื่องของพลังชีวิตนะมันเป็นรูปละเอียดฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละที่มันเป็นตัวเชื่อมระหว่างความคิดกับกายต่างๆมาสเตอร์ถึงได้ ประยุกต์นะวิวัฒนาการ บูรณาการไอ้ตัวพลังชีวิตเนี่ยให้มันไปตรงกับ quantum mech เข้า แล้วก็เอาเครื่อง quantum mech เนี่ย resonance พลังจาก ต่างดาวหรือว่าควอนตัมเนี่ยเข้ามา เนี่ยมันก็อยู่ตรงเนี้ยนะกลับไปกลับมาอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยมันเป็นเรื่องของการสื่อสารการเชื่อมโยงกันตรงนี้แหละ ถ้าทุกคนเข้าใจตรงนี้นะ อันนี้นี้พูดทุกคนนะทุกคนในในระบบ
ค่ะ ค่ะ
มันมันอยู่แค่ตรงนี้นะขอให้ทุกคนเนี่ยมีมีเข้าใจนะแล้วก็มีปัญญานิดนึงไม่ใช่ทุกคนตอนนี้ไม่มีปัญญานะหมายถึงว่าปัญญาในเชิงที่เข้าใจในตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ก็จะส่งผลเรื่องราวว่า MSR นะคะ เห็นภาพตัวเองแบบว่าย้อนวัยเนาะ
มันเร็ว มันเร็วมันเร็วขึ้น
สิบเจ็ด สิบแปด
ใช่ใช่
สิบเจ็ด สิบแปด กำลังคึกคัก alert กำลังสดใส ค่ะ
อ่ากับมันปรุงแต่งได้หมดอะใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ปรุงเข้าไปเท่าไหร่แล้วปรุงดีเท่าไหร่นะมันก็ส่งไปในคลื่นพลังพลังชีวิตเท่านั้นพลังชีวิตก็ส่งดึงคลื่นจากควอนตัมอะ มามากเท่านั้นนั่นแหละแล้วก็มันมาสมดุลในร่างกายเราเท่านั้นแหละ
ค่ะ
แต่ศรัทธาก็ไม่มีอัตตาก็หนาเตอะเงี้ยนะมันยากในการที่พลังงานมันจะแทรกเข้าไปได้
ค่ะ
นะ
ค่ะ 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 น้อมนอบน้อมค่ะ
อันนี้ก็น่าจะคุยนานเนาะวันนี้
สมควร
มาสเตอร์คุยนานอยู่ก็
ค่ะ
เพียงแต่ว่า
ได้ข้อได้ข้อมูลเจ้าค่ะ
เรา อ่าดีแล้วทุกคนก็จะได้ข้อมูลด้วย
ค่ะ
นะสำหรับคน ทีมงาน MSR ด้วยนะ
ค่ะ
ก็ ทีมงาน MSR ทุกคนนี่มาสเตอร์ก็เป็นกำลังใจให้นะ
ตอน
ทุกคนนี่ก็ทำงาน
ตอนนี้
หามรุ่งหามค่ำนะ
ค่ะ ตอนนี้ทุกคนแบบว่าขยันแล้วก็ได้กำลังใจจากความที่เขาสุขภาพดีขึ้น
อ่า
แข็งแรงขึ้น สวยขึ้นค่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเป็นสิ่งที่เรา อ่ามันเป็นเป็นความที่มันได้กุศลจากการที่เราได้ช่วยคนเยอะแยะมากมายนะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วว่ากุศลตรงนี้แหละมันก็เป็น มันจะส่งผลให้เราเนี่ยมันถึงพร้อมนะถึงพร้อมทั้งทางโลกและก็ทางธรรม
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละสำคัญนะ
ค่ะ หลายๆคนเขาก
ก็เดี๋ย็ว
การงานการเงินคล่องขึ้นด้วยเจ้าค่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะ
แต่ยิ่งยิ่งช่วยก็ยิ่งให้มันยิ่งมีนะยิ่งช่วยมันก็ยิ่งยิ่งได้ใช่ไหม
ค่ะ เจ้าค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็ ณวันนี้ก็ น่าจะได้เวลาควรเนาะแล้วเดี๋ยว
เจ้าค่ะ
มาสเตอร์ไม่รู้จะต้องไปที่เอ่อทีทีด้วยหรือเปล่า TikTok
ค่ะค่ะเดี๋ยวถ้ามาสเตอร์พอถ้ามาสเตอร์สะดวกนะเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ายังไงก็เดี๋ยวมาสเตอร์นะก็ขอ อำนาจนะ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระพุทธธรรมพระสงฆ์ บารมีธรรมของทุกคนที่ปฏิบัติมานะแล้วก็โน้มนำคำสอนมาสเตอร์นะเอาไปปฏิบัติกันบ้างแล้วก็โน้มนำมาเพื่อที่จะ ทำความเข้าใจในองค์ธรรมในเรื่องของ ธรรมะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆที่มันผสมผสานกันอยู่นะ นะด้วยความที่เหมาะสมลงตัวทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะ ก็ขอให้เป็นปัจจัยนะทำให้ทุกๆคน ประสบความสำเร็จนะในทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมกันทุกๆคนนะรวมทั้งคนในห้องนี้ทั้งหมดทุกคนเลยนะนะ
ค่ะ
สวัสดีทุกคน
ค่ะโน้มนอบน้อมกราบบารมีมาสเตอร์กราบเท้าเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะสาธุสาธุ